สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเยี่ยมสวนผักซะหน่อยนะคะพี่น้อง ตามมาเลย
어린이 보호 구간입니다. 전방에 연속 과속 방지턱이 있습니다.
장화 바꿔 여보? 그냥 가고? 어?
어?
장화 바꿔? 그냥 가?
뭘 장화를 바꿔 이 사람?
그냥 가지.จะเดินเข้าไปนะพี่น้อง แดดร้อนมากเลยพี่น้อง ตามลุงไปเลยนะคะพี่น้อง อันนี้ข้างๆสวนเขาเพาะเมล็ดพันธุ์นะคะ วันนี้แดดร้อนมากเลยพี่น้องเอ้ย แดดร้อนจริงๆ อันนี้มันเทศนะคะพี่น้อง โอ้โห แตงกวา อยู่ไกลๆนั่นลุงกำลัง ดูตรงแตงกวา โอ้ ต้นพริก ต้นพริกออกดอกแล้วพี่น้อง นี่ค่ะ เห็นชัดหรือเปล่า มืดเลย เดี๋ยวจะเอาเม็ดบวบ <laughs> โอ้ ต้นงาค่ะ งาที่ chaba chaba ปลูกนะคะ นี่ค่ะ ที่ปลูกไว้ 240 ต้นกำลังแตกแล้วเนี่ย มะเขือ เดี๋ยวเราไปดูผักไทยกันมั่งนะพี่น้อง ตรงนี้เป็นลูกแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้พริกเกาหลีนะคะ เป็นลูกแล้วจ้า โอ้ ข้าวโพด โอ้ ข้าวโพดหวานนะคะ ข้าวโพดหวาน chaba chaba เกิดแล้วค่ะ บางเม็ดยังไม่โผล่มาเลย <laughs> สงสัยหาทางออกไม่เจอเนี่ยค่ะ ไม่งอกเลยค่ะ โอ้ มันตายมั้งพี่น้องข้างใน chaba chaba มีเม็ด ของ ข้าวโพดสีม่วงมาด้วยค่ะ เดี๋ยวจะมา หยอดลงไปอีก เดี๋ยวสักครู่นะคะ เห็นไหมคะพี่น้อง ใส่ๆไปเถอะ มันมีช่องว่างอยู่ งอกให้หรือเปล่าก็ไม่รู้ เน่ อันนี้นะคะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะคะ อันนี้เป็น เนี่ยค่ะ เป็น เม็ดบวบหอมนะคะ บวบกลมๆอะค่ะ เดี๋ยว chaba chaba จะเอามาแทรกตรงแตงกวาไว้นะคะ เผื่อจะได้กินบ้างนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวนะคะ บาก็มีเมล็ดผักมาเยอะนะคะ มีทั้งมะรุมด้วยไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง จะเสียบเสียบเล่นๆไปจะ กดๆลงนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวสักครู่นะคะ
아씨, 봉지도 없구만.
ลุงเก็บซังชู่มาครับพี่น้อง
뭐라고?
ดูพี่น้อง ลุงก็เก็บผักสลัดนะคะพี่น้อง ได้เยอะเลยพี่น้อง ปลูกแป๊บเดียวเองได้กินแล้ว ผักบุ้งงอกแล้วนะคะพี่น้อง เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ผักบุ้ง นี่ค่ะ มือก็ไม่โดน อ้าว เนี่ย นี่ค่ะ ผักบุ้ง งอกแล้วค่ะ จะได้กินแล้วพี่น้อง ผักบุ้ง อู้ ทันโฮบัก อาป้า ทันโฮบัก นาวัดสอ ฟักทองนะคะ ขึ้นแล้วค่ะ พี่น้อง หยอดหยอดทิ้งเอาไว้ แล้วก็ อะไรขึ้นผสมเนี่ย แล้วก็เนี่ย กวางตุ้งค่ะพี่น้อง กวางตุ้ง กวางตุ้งขึ้นละ ไม่รู้ถ่ายตรงหรือเปล่าเนี่ย แดดก็เปรี้ยง แดดเปรี้ยงมากเลย มองไม่ค่อยเห็น ต้องขออภัยด้วยค่ะพี่น้อง ดูสิ ผักกวางตุ้งขึ้นแล้วค่ะ ก็จะได้รับประทานแล้วพี่น้อง ถึงนู่นเลย มะเขือเกิดไหมมะเขือ มะเขือไข่เต่า งอกให้ไหม ไม่รู้ต้นอะไรเยอะแยะเลยขึ้นมาเนี่ย ผักขมพี่น้อง ผักขมก็ขึ้นเยอะเลยนี่ค่ะ ผักขม เดี๋ยวจะเด็ดยอดไปผัด ผักขมเล็ก เดี๋ยวจะเก็บผักเดี๋ยวมาให้พี่น้องดูก่อน ต้นข้าวโพดก็งอกดีนะคะ โอ้โหจะล้ม เนี่ยค่ะ ข้าวโพดหวานของเรา เนี่ยค่ะพี่น้อง แล้วก็พริกขี้หนู พริกขี้หนูนะคะ แล้วก็ มะเขือเปราะ เดี๋ยวยังไงแค่นี้ก่อนนะคะพี่น้อง ขอบคุณมากนะคะ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ